ไปแล้วนะ หาจุดที่เขา เริ่มรันเลยแล้วกัน10 วินาทีสุดท้าย5 4 3 2 1ผมพี่ยังไม่ดูแล้วพี่นำชากับเพื่อนนะครับ go โอเคขอดูหน่อยแล้วกันนะ ว่ามีอะไรบ้าง เอ้ยว่าเอาวะ ก็ดูก็ดูไปสิ ก็ยังไม่ดู เอ้ย เออตะพิงวันนี้ตะพิงนะ Monster Hunter Digital Event มีนาคม 2021 ดูซิมีอะไรบ้าง มี Monster Hunter อะไร
Today's digital event
ในวันนี้นะครับ Digital Event
will feature the latest update of Monster Hunter Stories 2,
เราจะมาอัปเดต การอัปเดตล่าสุดของ Monster Hunter Story
Wings of Ruin, releasing on July 9th,
2 แล้วก็ ที่
and Monster Hunter Rise,
ได้ จะเปิดเผยวันที่ 9.9 กรกฎาคมแล้วก็
which is already available.
Monster Hunter Rise ว่ามีอะไรที่สามารถจัดการแล้วก็เล่นได้แล้วบ้าง สวัสดีผมไงจะครับสวัสดีครับ Monster Hunter Rise Monster Hunter Story 2 มันน่า
Very excited to reveal the latest info on Monster Hunter Stories 2.
ประหลาดใจมาก ที่เรามีการเปิดเผยถึง Monster Hunter Story Wing Rune
But first, check out the new trailer.
2 แต่ก่อนอื่น เราไปดูตัวอย่างใหม่กันก่อนครับ แปลให้หมดอ่ะ 20 นาทีอ่ะ บอกเลย
It is said that long ago,
มันบอกว่ามันนานมาแล้ว
flightless Rathalos was
ราฮาลอส
in these lands.
ที่ไม่เคย ไม่สามารถบินได้เกิดขึ้น
Rathalos runt.
เป็นไปไม่ได้นะ
Must report back to Kyle.
ไม่น่าเชื่อต้องรายงานให้ใครได้รู้
The hunters. It's
นั่นไง hunter นี่นะ
to capture the Rathalos that is.
เป็นงานของฉันที่ต้องจับราฮาลอสให้ได้นะ ที่ภูเขามาฮาน่า
Well, my duty as a scrivener.
งานของฉัน คือการ ผจญภัยเหรอ
On!
ไรเดอร์ hunter ทำงานด้วยกันเนี่ยนะ
With this, our plans will finally come
แผนเราเป็นงี้จริงเหรอ มันเป็นไปได้เหรอ
We
เฮ้ยเนื้อเรื่องน่าสนใจจัง
interfere with our plans.
อย่ามากบกวนแผนเรานะ เออ พวกนายเจ็บแน่ อุบะบะอุบะบะ โอ้โห โคตรแอนิเมชัน โทบิทราชิก็ได้เป็นด้วยเหรอ โอ้โห บาเซกิก็มา <laughs> เฮ้ยไปทุกที่เลยเหรอวะกูถามจริงเหอะ โอ้โห
If I see that Rathalos
ฉันเห็นลาฮารอสมันมาก่อนนะ
at all,
มันไม่ใช่ของแกนะอย่าไปยุ่งเลย
I'm gonna put an end to this.
ฉันจะจับสิ่งนี้จบซะ แค่เชื่อใจ
Don't you want to know what happened to the world?
มันจะเกิดขึ้นแน่ที่โลกใบนี้
Secret?
เราต้องค้นพบไปได้ว่าความลับนั้นคืออะไรบ้าง ไอ้หนูนี่ไม่ใช่เกมนะ
Here it comes!
คนมาแล้ว
The Wings of Ruin.
โอ้โห Wing of Ruin ไม่ ไม่ แทม Monster Hunter Story 2 Wing of Ruin เอาวะ มันก็แปลนเพลินนะ ปาลูมู เอา อุ้ย คามูระไมเดนอัลฟิตมิโนโตะ เอนาเลสวิงลาธา แล้วก็จะได้เซต skill เซต layer ของ Monster Hunter Story 2 Wing of Rune ด้วยนะครับ ออกแนวโปเกมอนไหมเนี่ย
So how was the trailer?
แล้วนั่นไงล่ะครับ ก็คือตัวอย่างล่าสุดที่เราจะให้คุณได้เห็นว่าคุณจะชอบนะ เรากลับไปดูที่ตัวอย่างแล้วก็ character ของที่เราจะได้จัดการขึ้นมาในไม่ช้านี้ โดยเราได้เจอกับเลสวิงลาธา
But after a certain turn
แต่ว่าหลังจากที่เราไปที่อีเวนต์นี้แล้ว ทุกอย่างก็จะกลับไปที่การผจญภัยแล้วก็ผจญภัยด้วยกันเหมือนเดิม นั่นแหละฮะ
We also saw some mysterious
แล้วก็เราจะเห็นคนที่ขี่
seem to have a connection
ไทเก๊กอยู่ด้วย
Kyle,
แล้วก็รวมไปถึงคายแล้วก็ปาริโก้ของเขา
well as the
สุคิโนะ
hunters, these
และนั่นแหละคือการทำงานด้วยกันระหว่าง hunter แล้วก็ไรเดอร์
And finally,
และในท้ายที่สุดแล้วที่จบของ trailer นี้ คุณจะเห็นเลสวิงลาท่าระเบิดพลังขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ
destroy the world just as the legend
เขาจะทำลายโลกหรือเปล่า หรือว่าเขาจะเป็นตำนานที่กล่าวขึง
at a later
เราไม่อยากจะทราบได้จนกว่าพวกคุณจะได้เล่นตัวอย่างแล้วก็ gameplay ครั้งล่าสุดที่จะอัปเดตในครั้งต่อไป gameplay ข้ามเลยได้ไหมเนี่ย
Now we'd like to introduce
<laughs> อยากดูอ่ะ
battle mechanics.
โอ้ Battle Mechanic เหรอ ไม่เคยจะเล่นเลยนะ แต่ว่าไหนๆก็มาแล้วก็เล่นให้แปลให้เลยกัน
Just like the previous
เหมือนกับเกมก่อนหน้านี้ครับ มันเป็น RPG แล้วก็จะเข้าการต่อสู้แล้วก็ตัดเข้าสู่ฉากการต่อสู้เหมือนเดิม
Also, like the
แล้วก็เหมือนเกมแรกที่เราเคยเล่นกันก็คือจะเป็น Turn Based System อย่างเช่นเคย
We've made some improvements.
เราทำให้ทุกอย่างดูมีความ smooth แล้วก็การเคลื่อนไหวได้อย่างดีมากขึ้นรวมไปถึงการวางแผนการรบค่อนข้างจะ smooth
By utilizing your knowledge of your
และคุณจะสามารถใช้ความรู้ในการจัดการมันด้วยความรู้ของคุณในการเล่นเกมได้ด้วยเช่นกัน รวมไปถึง
even the toughest
การใช้อาวุธอย่างถูกต้องเหมาะสมด้วย
Stories 2 offers an
Story 2 จะทำให้คุณสามารถมีความรู้สึกในการล่าได้อย่างสนุกสนานมากยิ่งขึ้น
When it comes to fighting, there are three
ในการเข้าสู่โหมดต่อสู้มันมีการต่อสู้อยู่ 3 แบบก็คือ power speed แล้วก็เทคนิค
Power, technical beats speed, and
Speed ชนะ power power ชนะ technical technical ชนะ speed
Many monster
คุณต้องจัดการแล้วก็บริหารได้อย่างถูกต้อง ถึงจะสามารถจัดการแล้วก็เอาชนะได้
when strategizing
แต่ท้ายสุดแล้วแม่งก็คือเลเวลก็ชนะทุกอย่างอยู่ดี <laughs> RPG คือเลเวลชนะทุกอย่างอยู่ดี ถึงเราจะเลเวลถึงเราจะแบบแพ้สายก็คือ แต่ถ้าเลเวลเราแม่งมหาศาลก็ชนะอยู่ดีนะครับ
them, you can knock monsters down or stop Them from using special attacks.
เออ เหมือนเกมโปเกมอนอ่ะที่เราแบบเอามอนธาตุสายฟ้าไปตีม อนธาตุดินอ่ะ
Another battle feature is the double attack.
โดยว่ามอน ธาตุสายฟ้าเราเลเวล 60 อ่ะแล้วมอน
If you and your monster choose the same attack type and one
ธาตุดินเลเวล 20 อ่ะ ยังไงแม่งก็ชนะอยู่ดี อ่ะ
perform a double attack, which will prevent the monster from attacking you.
คุณสามารถที่จะแสดงท่าทางในการโจมตีแบบ double attack ได้ โดย
We'd like to introduce Battle Buddies.
ทำงานคู่กับคู่หูของ คุณ
These are characters you can fight alongside during your adventure.
คู่ของคุณ จะต่อสู้อยู่เคียงข้างคุณ
A Battle Buddy and their monster, if they have one,
เสมอ สวัสดีแลนนี่ ครับ
will join you and your monstie during battle, which means you can have up to 4 characters on your side when you fight.
สวัสดี แลนนี่นะ โอ้แต่ว่า เอฟเฟกต์ skill สวยนะ คือเพิ่มท่าเข้ามาใน Monster Hunter Story 2 อุ้ยคิดถึงตัวนี้
Double attack
มาก
when battling together with Battle Buddies and their monstie.
บันบาโร่ครับ ไม่ใช่อะไรมันชื่อว่าอะไรวะ หางลูกตุ้มอ่ะมัน
Attacks will greatly favor kinship gauge.
เหมือนกับบันบาโร่เลยแต่ว่ามันไม่ใช่บันบาโร่นะครับ
You can use the charge from your kinship gauge to perform rider and monster skills.
ก็คือ ดูลัมโบลอสอ่ะดู ลัมโบลอสใช่จำชื่อแล้ว โอ้โหค้อนแบบอย่างเท่
By performing a kinship skill together with your monster,
โดย
you can deal added damage to monsters and stack the odds in your favor.
ถ้าคุณมีความ สามารถในการ synchro ในการ synchro กับ monster ของคุณมากพอคุณสามารถใช้ท่า synchro ได้
We hope you're looking forward to this game's improved battle system.
เกมนี้เราได้ทำการเพิ่มความสนุกในการเล่นเพิ่มขึ้นด้วยในการเล่นเกม Monster Hunter Story 2 นี้นะครับ เป็นฟีเจอร์ใหม่ รายละเอียดของ Product
Monster Hunter Stories 2 Wings of Ruin
Monster Hunter Story 2 Wing of Ruin
released worldwide on July 9, 2021.
จะเปิดจำหน่ายวันที่ 9 กรกฎาคม 2021 นี้
Pre-orders are now open for both the physical and digital versions of the game.
ไม่เล่นครับ
For more information regarding pre-orders, please visit the official website.
แปลเฉย เพราะยังไง Monster Hunter เราก็เล่นแค่ภาค หลักอยู่แล้วนะครับ
That's the latest news about Monster Hunter Stories 2 Wings of Ruin.
แต่ว่าเท่าที่ดูคือเนื้อเรื่องน่าสนใจดีนะ Wing of Ruin
We hope you
จะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับลาทารอสแน่ๆเลย
release. More info will be on the way soon, so stay tuned.
อยากให้ คุณ ติดตามการอัปเดตของเราไว้อย่างดีนะครับ นี่ไง Monster Hunter Rise Latest Info ข้อมูลล่าสุดนะครับมา แล้ว
All right, let's take a look at the first title update
เอาละ หลังจากที่ เราไปดู ตัวอย่างล่าสุดของ
Monster Hunter Rise.
Monster Hunter Rise ตอนนี้เรามาดูตัวอย่าง
Feast your eyes on this new trailer.
การอัปเดตแรกเลย แล้วก็ไปดูที่ตัวอย่างใหม่กันเลยครับ แปลชาใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นมาโผล่ที่ไอซ์แลนด์โอ้คุ้นเคยกันเลย แต่ต้องอัปเดตฟรีครั้งที่หนึ่ง Monster Hunter Rise World 2.0 Capcom Present Capcom Present โอ้โหไดโบ Apex Diablos มาแล้วว่ะตัวแดงมาเลย โอ้โห โอ้โห รวดเร็ว คุ้นเคย Apex ลาทารอสนะครับ มาอีกแล้วจ้า โอ้โห เข้มจัดจัดแมกนามาโลแมกนามาโลที่อยู่ใน Rampage เหรอ Apex ที่อยู่ใน map ธรรมดา โอ้ Apex ลาเทียนว่ะ มิซูเนะอยู่ใน map ไอซ์แลนด์ โอ้โห คุ้นเคยกับดีทีออต้าส้มปะเนี่ย ส้มปะเนี่ย ถ้าไม่ส้มไม่ต้องมาคุยกัน ธรรมดาปะ คุชาร่าดาวร่า มอนหัวร้อนแห่งปีนะครับ มอนหัวร้อนสำหรับนักล่าแบบมือใหม่นะ ตีแล้วเด้ง ตีแล้วปิวนะครับ ตีแล้วกระเด็น คาเมเลออสอะ นอนผู้เป็นมิตร <laughs> นอนผู้ทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ <laughs> นายควรจอดจากตำแหน่งมังกรโบราณได้แล้วนะ คาเมเลออส บอกกูบอกมึงตรงๆเถอะ อ๋อ การตีกันระหว่างมอน โอ้ทำไมแมกนามาโลมันซาเวจจังวะ มันชนะมังกรโบราณได้ด้วยเหรอเนี่ย เอลเดอร์ก็ชนะเหรอเนี่ย เอาไว้เลยเพราะว่าอัปเดต April 28 ก็คือวันนี้ครับน่าจะเมื่อเช้านี้ นี่เล่นไปยังเลยนี่ยังเลย เข้าไปแค่ปลดล็อก cap ได้ HR8 เฉยๆนะครับ
We are pleased to inform you that the first
เรา จะให้ข้อมูลคุณอย่างละเอียดถี่ถ้วนขึ้นอีกครั้งนะครับ Monster Hunter Rise เวอร์ชัน
update Rise
2.0 นี้
release on Wednesday,
จะปลดล็อกในวันที่
28th.
28 เมษายนวันพุธที่จะถึงนี้ วันพุธวันนี้ดีกว่า
On top of Chameleos, which we announced in March,
แล้ว ก็ภายใต้ปกก็คือเป็นคาเมเลออสที่มีการประกาศตั้งแต่เดือนมีนาคม ว้าว
we will also be adding the Elder Dragons, Teostra
เราได้เพิ่ม monster มังกรโบราณเข้าไปก็คือ เทโอสตรา แมวเหมียวดินระเบิด
and Kushala Daora.
และคุชาร่าดาโอราจิ้งเหลนลม และก็
So there's plenty of content to sink your teeth into.
ไดอา โบร ที่จะทำให้คุณขี้แตกได้โดยการพุ่งเสียบตูดคุณในแรมเพจ
We've also added
เราได้เพิ่ม Monster Apex เข้าไปใน
existing Apex monsters.
map ทั่วไปใน Standard Quest ว้าว มิซุเนะไฟ Apex เลเทียน ไม่มีชุดอยู่ดี
There will be new weapons and armor as well, so don't miss out.
เราได้ เพิ่มชุดเกราะแล้ว ก็อาวุธเข้าไปใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้าไป craft กันด้วยนะครับ โอ้โห ชุดคาเมเลออสอย่างเท่เลยวะ ขี้แตกเลยนะ <laughs> ขี้แตกเลย
Let's have a look at the new
แล้วก็ดูด้วยนะว่านี่เป็นรายการอัปเดตใหม่ที่จะเพิ่มมาในอัปเดตครั้งนี้ อ๋อ อันนี้ของเสียตังค์ทั้งนั้นเลยเนี่ย DLC นะครับ ซื้อเสียตังค์นะเสียตังค์
You can purchase character edit vouchers which allow you to re-edit your hunter's appearance.
คุณสามารถ อ๋อ เปลี่ยนรูปแบบ ตัวละครใหม่
You can get your first voucher for free,
ได้ ตอนนี้เราให้ตั๋วคุณ
Make sure to download it from the Nintendo eShop.
ฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นคุณอย่าลืมไปโหลดเอาที่ใน eShop ด้วยนะครับ ให้เรา เปลี่ยนแปลงได้ฟรีเหรอ
If you've ever wondered what it would be like if the characters from Kamura Village were also hunters,
คุณสามารถที่ จะใช้ เสียงของชาวบ้าน ในหมู่บ้านคัมบูระในการเพิ่มเข้าไปใน
you'll be able to voice options for your hunter
ตัว
so you can sound like Fugen or Minoto.
ละครได้ เช่นเสียงของฟูเกนแล้วก็มิโนโตะ โอ้โหเสียง Let's get hard to do.
Be strong like Hinoa.
โอ้ เสียงคิโนเอะไม่ค่อยน่ารักเลยอะ
Several more characters.
และยังเพิ่ม เข้าไปอีกเสียงของ character เข้าไปอีกหลายเสียง
Keep an eye out for future updates.
เข้าไปในครั้งต่อไปนะครับ
You'll also be able to buy new
คุณสามารถที่จะซื้อ layer ใหม่ได้ด้วย แล้วก็ชุดของ layer ของ buddy ได้ด้วยเช่นกันนะครับ
gestures,
แล้วก็ท่าทางใหม่ ว้าว
stickers,
สติ๊กเกอร์ใหม่ <laughs> สติกเกอร์ อุ้ยชอบสติกเกอร์จังน่าไปซื้อแล้วว่ะสติกเกอร์เนี่ยน่าซื้อ
Hairstyles,
ทรงผมใหม่ โอ้ twin tail ว่ะ
pet clothing, and more. So head on over to Nintendo eShop via the title menu or the courier to see what's on offer.
ชุดแต่งกายสัตว์แล้ว ก็อื่นๆ อีกมากมาย รวมไปถึง อ๋อ เข้าไปซื้อใน Nintendo eShop
Will be made available
แล้วก็มี event quest ใหม่ให้คุณได้เล่นด้วยอย่างฟรีๆด้วย
Once you've downloaded them, you can also play them as many times as you want, even offline.
คุณแค่เข้าไปโหลดแล้วก็สามารถเล่นได้ตลอดเวลา แม้กระทั่งในออฟไลน์
We also some event quests that reward you with new gestures and stickers.
อ๋อ ถ้าคุณเข้าไปคุณจะได้สติกเกอร์ใหม่นะครับสำหรับ quest event quest แล้วก็ของแต่งกายใหม่ด้วย layer แว่นตาเด็กเนิร์ด layer ผมน่ารักจริงเลยนี่เออ Hunter Rank Cap Unlock
After the update, you'll be able to unlock your Hunter rank cap,
หลังจากคุณเข้าไป อัปเดตคุณจะได้ปลดล็อก Hunter Rank Cap ไว้
depending on how far you've progressed in the hub quest.
หนึ่งครั้ง อยู่ว่าคุณมาได้ไกลขนาดไหนระหว่าง Hub Quest
Once the cap is unlocked, you'll earn Hunter rank points every time you complete a quest, and as you increase your Hunter rank,
หลังจาก คุณจัดการ quest ได้คุณจะรับ Hunter Rank Point มา
you'll be able to take on quests for the new monsters added in the update.
เพื่อจะได้เพิ่ม Hunter monster ใหม่เข้าไปนะครับ Urgent Quest เหรอ อ๋อต้องไปตีคาเมลอสเพื่อจะผ่านได้ใช่ไหม
There will be a variety of Rampage quests,
อ๋อ รวมไปถึง Rampage Quest ด้วยที่จะมีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นถ้าคุณปลดล็อก cap
Arena quests,
อ๋อ Arena Quest ด้วยเหรอ ได้เลย
and single-player only quests that really test your hunting skills,
แล้วก็ quest สำหรับเล่นคน เดียว
so we hope you try them out.
ด้วย คุณน่าจะลองดูนะ
Once your HR cap has been unlocked,
แล้วก็ มีการสามารถ
you'll be able to forge layered armor. You can dress your best while keeping the skills and defense stats you prefer.
craft layer ได้ด้วย อ๋อ คุณสามารถแต่งตัวยังไงก็ได้ที่คุณชอบ Hunter Rank Cap Unlock ก็คือถ้าเราอยากจะ craft layer เราต้องมี Hunter Rank Cap ขึ้นเยอะๆนะครับ
Of the update.
ถึงจะ craft ได้เยอะขึ้นด้วย ใช่ไหมถ้าเข้าใจผิด มี story เพิ่มขึ้นมา guild card ใหม่ แก้ bug <laughs> แก้ bug อันนี้แบบแก้ bug สุ่มสร้อยแน่เลย <laughs>
Title Update version 2.0
แต่เติมเดตเวอร์ชัน2.0 ยังไม่หมด สิ้นเพียงเท่า
Already working on the next update for Monster
นี้ คุณจะต้องเรากำลังจัดการในการอัปเดตครั้งต่อไปสำหรับ Monster Hunter Rise และครั้งต่อไปจะเป็นการอัปเดตในเวอร์ชัน 3.0
Version additional story chapter taking place after the end
เราจะเพิ่ม story เข้าไปเพิ่ม
What will happen to Kamura Village as it faces its biggest rampage yet?
มากขึ้น อะไรจะ เกิดขึ้น เกี่ยวที่กับหมู่บ้านคัมบุระ
Of course, there will be several new monsters too, so you won't want to miss it.
แล้วก็การ เกิด กำเนิด Rampage ขึ้นมาเป็นยังไง เราอยากให้คุณไม่อยากที่จะพลาดมัน อย่าลืมติดตามด้วย แล้วกันนะครับ
We will share more information on Title Update version
เราจะเพิ่มความข้อมูลเข้าไปอีกใน เกี่ยว กับ title update ครั้งที่
at a later date.
3 ว่ามีอะไรต่อไปกับคุณในภายหลัง Crossover Content
If you have save data
ถ้าคุณมี save Data ของ Monster Hunter Rise
able to unlock the
คุณสามารถเอาไป unlock Kamura Layer Armor ใน
Monster
Monster Hunter Story 2 ได้ แล้ว
If you have save data for Monster
ถ้าคุณมี save ของ Monster Hunter Story 2 คุณสามารถเอาไป unlock
Monster Hunter
อุ้ยชุดของ Monster Hunter Story 2 ใน Monster Hunter Rise ได้เย็ดโด
Don't miss out on this
อย่างเท่
two
อันนี้ rare กว่าเพื่อนเลย อันนี้ rare กว่า อันนี้โคตร rare เลยอะเพราะคนเล่น Monster Hunter Story น่าจะน้อยมาก
Monster Hunter Stories 2 Wings of Ruin will release
แล้วก็ในครั้งต่อไปจะมีการมี Monster Hunter Story 2 Wings of the Ruin ที่จะเปิดจำหน่ายวันที่ 9 กรกฎาคมนี้
Monster Hunter
แล้วก็ Monster Hunter Rise
available.
ที่ตอนนี้กำลังเปิดให้เล่นอยู่นะครับ
Please look forward to more information on
คุณสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มได้ที่ทั้ง 2 เกมก็คือทั้ง Monster Hunter Rise แล้วก็ Monster Hunter Story Wings of Ruin 2 ได้ในอนาคต จบไปเนี่ย Thanks for watching จบแล้ววะเออ หมดแล้วหมดแล้ว ไม่